เตาเฮงรวยดีอีกแล้วครับ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากนะครับ เตาเฮงรวยดีมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรุ่นนะครับ1,600 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น body ที่หนาๆนะครับขอบที่หนาๆนะครับ ตัวนี้ก็ไส้ก็จะเป็นท่อก๊าซ NGV นะครับที่เรานำมาใช้นะครับ เพราะว่า มันจะได้หนานะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำมันจะเผาฟืนหรือเผาน้ำมันได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีอีก ตัวนี้จะไปบึงกาฬนะครับ แล้วก็มีอีก2ตัวนะครับ ที่จะเดินทางไปตัวนี้จะเดินทางไป โคราชนะครับตัวนั้นจะเดินทางไปสระบุรีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาเฮงรวยดีรุ่น 1,600 ลิตรนะครับ ซึ่งราคาปกติก็อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักทายมาพูดคุยได้หรือจะมาปรึกษานะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้ครับที่เบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากเตาเฮงรวยดีของเราไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาปรึกษาหรืออยากจะทำเตาเองโทรมาปรึกษาได้ครับ ขอบคุณมากครับ